สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนเราชนะนะครับ เพื่อที่จะรับเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับสำหรับใครที่นะครับที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเลยนะครับ หรือยังไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่ง ยังไม่เคยลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน ยังไม่เคยลงทะเบียนอะไรเลย ก็สามารถลงทะเบียน เราชนะได้นะครับ วิธีการลงทะเบียนง่ายๆนะครับ เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอแบบหน้าหน้าจอที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ พอกดลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็กรอกข้อมูลนะครับ อ่านเงื่อนไขนะครับ อ่านเงื่อนไขของโครงการนะครับ ผมเงื่อนไขก็ไม่ยากนะครับ ผมก็กดยอมรับแล้วก็มากรอกข้อมูลที่สำคัญนะครับ ก็จะมีชื่อสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็รหัสหลังบัตรวันเดือนปีเกิด แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ พอใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วกดยืนยันนะครับ ระบบจะส่งหมายเลข โอ ที พี ไปยังโทรศัพท์ที่ท่านกรอกไว้นะครับ ท่านก็เอาระบบ โอ ที พี ตรงนั้นนะครับ มากรอกในช่องกรอกรับรหัส โอ ที พี นะครับผม เสร็จแล้วระบบก็จะตรวจสอบแล้วก็บอกว่าระบบได้รับข้อมูลของท่านนะครับ นี่คือวิธีการลงทะเบียนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยลงทะเบียนนะครับ หรือกลุ่มเกษตรกรนะครับ ที่จำเป็นต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์นะครับ เพราะว่ากลุ่มคนละครึ่งและกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนนะครับ จะไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ เนื่องจากว่ามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับย้ำกันอีกทีนะครับ อย่าลืมนะครับ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนัดกันนะครับ ลงทะเบียนเราชนะเพื่อรับสิทธิ์เยียวยาจากไวรัสโควิด สิบเก้า เจ็ดพัน บาทนะครับ ซึ่งจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับ สาม ขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ สามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็รับเงินได้เลยนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับที่ถือบัตรคนจนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนเลย รอรับเงินนะครับ เข้าในบัตรคนจนของท่านเลยนะครับ ส่วนคนละครึ่งที่ได้รับสิทธิ์ผ่านเกณฑ์แล้วก็รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ